สวัสดีครับ วันนี้เพจบ้านพักพูลวิลล่าไทยแลนด์ช่องบ้านพักพูลวิลล่าไทยแลนด์และเว็บไซต์บ้านพักพูลวิลล่าไทยแลนด์ ดอท คอม นะครับพามาชมบ้านนะครับ ที่เป็น terrace นะครับให้ดูวิวตัวนี้ นะครับไม่ถึง หนึ่งนาทีครับผมว่าสามสิบวิผมเคยจับเวลาอยู่นะไม่ถึงถึงนาทีที่ติดทะเลแบบนี้เลยนะครับในราคาหลักพันเท่านั้นเองอยู่ได้ถึงหกห้องนอนนะครับผมนะครับเดี๋ยวเราไปดู อ่าในตัวบ้านกันครับเดี๋ยวเราพาชมทั่วๆบ้านกันเนาะวันนี้ครับครับผมไปดูกันครับ นี่ครับจอดรถแล้วนะครับเราเข้ามาดูในตัวบ้านในชั้นด้านหนึ่งนะครับที่นี่จอดรถได้ สี่ถึงห้า คันนะครับอ่ามีน้อง ผู้ดูแลที่เนี่ยน่ารักมากก็คือจะพามีที่จอดรถให้เลยนะครับอันนี้ก็จะมาดูบรรยากาศด้านด้านในนะครับของห้องรับแขกชั้นหนึ่งกันนะครับนี่ครับเครื่องเสียงของ เนี่ยครับขนาดใหญ่เลยครับต่อไม้ได้ สามสี่ ตัวเลยนะครับ นี่ครับแล้วก็มีทีวีขนาดใหญ่คาราโอเกะเต็ม ร้องได้เต็มที่เลยครับผมตรงนี้ก็จะเป็นโซฟา มีที่นั่งเล่นนะครับที่นี่มีหก ห้องนอนตรงนี้ก็เป็นโต๊ะทานอาหารสำหรับในร่ม นะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นห้องนอนที่หนึ่ง เนี่ยครับ ห้องนอนที่หนึ่งมีแอร์นะครับแอร์ใหม่นะครับที่นี่ก็จะแบบว่าราคาไม่แพงนะครับจะไม่ได้เป็นบ้านพรีเมียมอะไรเป็นบ้านเก่าที่เน้นทำเล นะครับเดินออกมาด้านนี้นะครับตรงนี้จะเป็นห้องน้ำส่วนกลางนะครับห้องน้ำส่วนกลาง นี่ครับทำใหม่นะครับทำใหม่ทั้งหมดนะครับอาบน้ำได้ด้วยนะครับชั้นหนึ่งแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ครัวนะครับผมอันนี้ตู้เย็นให้ขนาดใหญ่มากเลยครับผม แล้วตรงนี้ก็จะเป็นซิงค์ซิงค์ล้างจาน แล้วก็มีเตาแก๊สนะครับมีเตาบาร์บีคิวขนาดใหญ่นะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น นี่ครับโต๊ะตรงนี้ outdoor ก็ทานได้อีกนะครับตรงนี้ที่เดินทะเลออกไปก็จะเดินออกไปด้านนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูชั้นสองกันครับ นี่ครับขึ้นบันไดมานะครับตรงนี้พบอีกหลายห้องเลยครับ ทั้งหมดห้าห้องนะครับด้านบนนะครับเชื่อมกันอันนี้พอดีที่นี่ขายค่อนข้างดีนะครับแม่บ้านทำความสะอาดยังไม่ทันนะครับผมพามาดูแบบสดๆเลย นี่ครับ ห้องนี้เราได้สามท่ามีตู้เสื้อผ้านะครับมีแอร์ที่นี่แอร์ใหม่ไม่ต้องกลัวร้อนเลยครับเพราะที่นี่เปลี่ยนแอร์ให้ใหม่หมดเลยห้องนี้ก็เหมือนกันนะห้องนี้จะ connect กับด้านระเบียงที่มองเห็นทะเลนะครับมีห้องน้ำในตัวเช่นกัน อ่าเดี๋ยวผมเปิดให้ดูห้องน้ำ นี่ครับห้องน้ำก็จะไปอาบน้ำได้นะครับมีอ่าเนี่ยครับ rain shower จะอยู่ด้านบนนี้นะครับ นะครับ ตกแต่งโอเคเลยนะครับ เพราะราคาไม่แพงเลยสำหรับติดทะเลที่นี่หัวหิน เพราะปกติหัวหินที่นี่ติดทะเลเนี่ย หลักหลายหมื่นหรือหมื่นอัพเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นอีกห้องหนึ่งครับ ห้องนอนห้องที่สามนะครับ มีห้องน้ำในตัวเช่นกัน เดี๋ยวผมพาชมห้องน้ำทุกๆห้องนะเพราะแต่ละห้องก็จะตกแต่งไม่เหมือนกัน แต่ก็ห้องน้ำค่อนข้าง เรียบร้อยครับ ไม่ไม่ได้ดูแย่อะไร ภาพรวมโอเคครับนะครับ ตรงนี้เป็น terrace view นะครับ เห็นดูวิวนะครับ นั่ง ได้ทั้งวันเลย บางคนกลัวว่าเอออยากจะนั่งทานตรงนี้มีเครื่องดื่มไหม ตู้เย็นด้านบนเขามีให้ทีวีมีให้ดูนะครับ นั่งชมวิวทะเลได้ตลอด วันที่มาเข้าพักเลยครับ ส่วนบ้านหลังนี้ก็จะเป็นบ้านติดกันก็คือค่อนข้างทำเรียบร้อยเลยฮะ ตากผ้าได้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นทางด้านลง ทางลงไปที่ขึ้นจากด้านล่างหรือจะเป็นทางลัดขึ้นมาโดยที่ไม่ต้องผ่านห้องนอนห้องนี้ก็ได้ครับ ปกติจะแนะนำให้ขึ้นจากทางด้านล่างนี้ นะครับ ต่อมานะครับ ห้องที่ หนึ่ง สอง สาม อ่ะต่อไปห้องที่สี่นะครับ ข้างบนมีห้าห้อง ห้องที่สี่ก็จะเป็นห้องหัวมุมอย่างนี้นะครับ มีห้องน้ำในตัวเช่นกันทีวีจะ คลาสสิกนิดนึง แต่ก็ตกแต่งที่นี่ค่อนข้างสะอาดครับ ไม่ได้โทรมอะไรครับ ที่นี่ดูแลบ้านค่อนข้างดี นี่ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเตียงเสริมอุปกรณ์ นะครับ ห้องนอนห้องที่ห้าหรือห้องนอนห้องที่หกนะครับทั้งทั้งข้างหลังนะครับ จะอยู่ตรงนี้ ห้องนี้จะเป็นห้องเดียวที่ sea view นะครับ จะเป็นห้องเดียวที่มองเห็นทะเลแบบนี้เลยครับ แล้วก็มีห้องน้ำในตัวเช่นกัน นะครับ อันนี้อ่างล้างหน้าจะอยู่ด้านนอกนะครับผม อ่า อันนี้ห้องน้ำด้านในทุกที่อาบน้ำได้หมดเลยนะครับผม นะครับ อ่า เดี๋ยวเราท้ายคลิปนะครับ เราไปชมทะเลกันครับ เนี่ยครับ จากตัวบ้านเนี่ยครับ เดินมาไม่ถึง ถึงหนึ่งนาทีเลยครับ ผมลองจับดูเดี๋ยวผม ดูในคลิปก็ได้ครับ ลองจับวิดูก็ได้ เนี่ยครับ จริงๆใกล้มากครับ ตัวบ้านอยู่ตรงนี้นะครับ บ้านตรงนี้ที่ terrace ที่เรามองมาจากด้านบนเมื่อสักครู่ครับ เนี่ยครับ ตรงนี้บ้านหลังนี้เป็นบ้านคลาสสิกสไตล์เดียวกัน แล้วก็จะไม่มีการบังกันนะครับ สามารถนั่งชิลๆรับ เสียงคลื่นนะครับ ได้ทั้งวันเลยครับเนี่ยครับ คือตอนนี้วันนี้เรามาฝนตกนะครับ แล้วก็อยู่ในช่วงน้ำ ขึ้นพอดีนะครับ เนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นบรรยากาศนี้ ขวามือนะครับ เขาตะเกียบนะครับ ช่วงน้ำลงเนี่ยเราเดินได้หมดเลยนะครับ เราเดินได้ทั้งหาดเลย ตอนนี้จะเป็นช่วงน้ำขึ้นต้องช่วงเย็นๆนะครับ เป็นน้ำอ่าเนี่ยครับผมนะครับ หากใครสนใจที่นี่นะครับ ติดต่อมาได้ที่เพจบ้านพักพูลวิลล่าหรือเว็บไซต์บ้านพักพูลวิลล่าไทยแลนด์ ดอท คอม หลังจบคลิปนี้จะมีให้ add ไลน์สอบถามน้องแอดมินเข้ามาได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ